โอเค สวัสดีครับมาวันนี้เราจะมา test ฟังก์ชันความปลอดภัยหนึ่งในชุดอัปเกรดของเรานะครับ สมมุตินะว่า เราก็ขับรถลงประตูมาปกติเราต้องล็อกที่หรือต้องกดล็อกที่นี่นะครับเผื่อวันนั้นรีบ กระจกก็ไม่ได้ปิด หรือมีเพื่อนมีเด็ก ที่ลงประตูหลังแล้วเขาเผลอเปิดกระจกไว้ เราไม่รู้นะ เราเป็นคนขับ เราก็ลืมล็อกรถ ดูนะครับ test โอเค ผมไม่ได้กดอะไรนะ ครับ อันนี้คือรถจะ auto lock กระจกก็จะขึ้นเอง ซันรูฟถ้าเปิดมันก็จะขึ้นเองเหมือนกันอันนี้เราก็ความปลอดภัยทีมงาน ล็อกจริงไหม โอเค อันนี้เปิดไม่ได้ ก็คือมันมีโหมด auto lock auto unlock นะครับปกติเราเดินมาเราต้องมาเอามือล้วงตรงนี้ใช่ไหมอันนี้ก็ สามารถเปิดก่อนที่เราจะมือล้วงก็ได้เปิดได้เหมือนกัน นะโอเค อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆเผื่อว่า ใคร จะได้เข้าใจว่ามันมีฟังก์ชันความปลอดภัยอะไรเพิ่มเติมตรงนี้บ้างโอเค ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ